ทำอะไรคะวันนี้คุณหมอ
อันนี้ก็ยา เรียกว่ายาได้ไหม <coughs> เป็นสมุนไพร สมุนไพรพวกนี้จะ ช่วยในเรื่องของ เอ่อรักษาระบบไต ฉี่ขัดฉี่หยดฉี่ย้อยฉี่บ่อยๆ
นี่เรียกว่าอะไรคะเนี่ย
สมกบแตงแซง เออ เข้าไป
ทำเป็นพูดเป็นพูดอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย
ก็จะมีหลายตัวยา ศึกษาดีๆนะครับ ศึกษาแล้วก็จะรู้ว่าโอ้สมุนไพรลดอะไร เข้ากับธาตุอะไร ส่วนสมุนไพรตัวไหนที่ เอ่อ แก้อาการบวม ถ้าเรา ศึกษาในตำราเนี่ยแก้อาการบวมไม่ว่าจะเป็นลด ฤทธิ์ร้อน อ่า แก้บวมได้ก็มี เย็นแก้บวมได้ก็มีเพราะฉะนั้นแล้ว มันต้องลึกเข้าไปดูรายละเอียดของคนป่วยว่าณขณะนั้นน่ะเขาเป็นเกี่ยวกับ เรื่องอะไร อย่างเช่นถ้าสมมติว่าอยู่ในฤดูร้อนเอาก็แสดงว่ามันต้องเกิดจาก ระบบในร่างกายคือความร้อนในร่างกาย หรืออาจจะเทียบออกมาเป็น ชื่อสันตปคีก็คือความร้อนที่มันอุ่นกายนี่มันไม่เสมอ หรือไม่มันก็ ร้อนเกินไปไปทำให้ บวมขึ้นอย่างเงี้ย สังเกตดูก็ได้ถ้าพวกที่ บวมแล้วมือไปแตะดูนี่ร้อน ก็มี เอาไปแตะดูเย็นก็มีเพราะฉะนั้นแล้วการเป็นหมอนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่อง ยาก แต่ก็ไม่ง่ายที่จะเข้าใจว่าณขณะนั้นนี่คนป่วยเกิดโรคอะไร เป็นที่ น้ำดีหรือเป็นที่ ธาตุไฟ หรือเป็นที่ธาตุลมหรือเป็นที่ธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นกลุ่มอาการพวกนี้ก็เทียบกับ โลกเราเนี่ยปัจจุบันโลกเราเนี่ย เอ่อมีอะไรอยู่อยู่กันยังไงมีอะไรพึ่งพาอาศัยกันยังไง อะไรคือตัวพาไป อย่างเช่นลมพัดมาเนี่ยเย็นสบายใบไม้เริ่มสั่นไหวนะ ใบไม้ไหวติงแสดงว่าอันนี้คือลม ลมจะพาเคลื่อนไปทุกที่ เออถ้าน้ำก็ จะเป็นตัวอนุโลม เอออนุโลมยังไง น้ำอนุโลมคืออย่าให้ไฟกับลมเนี่ย เอ่อทะเลาะกัน เพราะอะไรเพราะว่าพอเกิดไฟขึ้นมีลมพอปะทะกันเมื่อไหร่นี่กลายเป็นน้ำน้ำถ้าไม่มีดิน ไม่มีที่อยู่อาศัยน้ำก็แตกสลายดับธาตุขันธ์แตกออก เหมือนกับคนตายเนี่ย ตัวเย็นเชียบเลยแสดงว่าไฟธาตุก็ขาดไปลมก็ ขาดไป เออแล้วก็น้ำก็ขาดไปดินก็พร้อมที่จะเอาสรีระนี้ไปเผาเพื่อสลายลงไปเป็นดิน กลับคืนสู่ธรรมชาติทั้งหมดเลยดินน้ำลมไฟ ส่วนวิญญาณนั้นไม่ต้องไปพูดถึงว่าจะยังมีอยู่ไม่มี วิญญาณนี้ประกอบขึ้นเพราะธาตุทั้งสี่ประชุมกันจึงเกิดเป็นสิ่งสิ่งใหม่ก็คือวิญญาณ เพราะฉะนั้นเราเรามาเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้ววิธีการรักษาโรคเราก็จะง่ายขึ้น รักษายังไงทีเนี้ยถ้าเกิดปรากฏการณ์ความร้อนในร่างกายเกิดขึ้นเนี่ย เออแต่ดูตรงไหนมันร้อนแสดงว่าอันนี้ธาตุไฟกำเริบ ถ้ากำเริบนี่ต้องอยู่ในหน้าร้อนนะ ถ้าหย่อนนี่ต้องอยู่ในหน้าฝนนะ ถ้าพิการก็ต้องไปอยู่ในหน้าหนาวหรือไม่เกิดสภาวะหนาวจะไปบอกว่าไฟกำเริบก็ไม่ได้ เออมันต้อง เกิดอาการ ร้อนในตัวเอออย่างนี้ไฟกำเริบแน่นอน ถ้าไฟหย่อนก็คืออาหารไม่ย่อย จะดูได้จากลักษณะของอาหาร ถ้าสมมุติว่าเป็นโรคแบบนี้มาก็ถามคนป่วยว่าอาหารกินเข้าไปท้องอืดท้องเฟ้อไหมก็จะบ่งบอกได้ถึง ธาตุไฟที่มันหย่อนอยู่หรือเปล่าถ้าอาหารไม่ย่อย ถ้ากินแล้วไม่อยู่ท้องแสดงว่าไฟมันกำเริบ อืมถ้ากินแล้ว เออทั้งอิ่มทั้งอืด ทั้ง ถ่ายก็ไม่ปกติทั้งอะไรต่างๆแปรปรวนรวนเรไปอันนี้เรียกว่าพิการ เหมือนกับแขนขาไม่มีแรงก็อันนี้เรียกว่าพิการ เนาะเพราะฉะนั้นแล้วการเรียนรู้เรื่อง มิติ ในด้านการใช้ยาสมุนไพรเนี่ย ทำยังไงลดอะไรไปเข้าอยู่ในธาตุอะไรเรามาเรียนรู้ตั้งแต่เบื้องต้น เที่ยวนี้นะครับมีนักศึกษาที่มาเรียนแพทย์แผนไทยเนี่ย ปีนี้เรารับไม่เยอะรับแค่สี่สิบคน เราก็จะพยายามบอกให้เขาเข้าใจเรื่องพวกนี้แหละ แล้วทีนี้ก็มันจะมี วิธีการดู ว่าธาตุอะไรที่ เก็บป่วยได้อย่างเหมาะสมลงตัว นะ ใครที่สนใจก็มา มาเรียนรู้กันได้ เพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ จะรับทุกปี รับนักศึกษาในช่วงสงกรานต์ เมษา หรือไม่เราก็จะ <coughs> ขยายเวลาออกไปรับตั้งแต่ มกราเป็นต้นไป จนมาถึงเมษาแต่ปีนี้เรารับแค่ห้าวันเอง เพราะเราต้องการคนที่ต้อง ต้องแบบตั้งใจจริงๆเอาแค่สี่สิบคน แล้วถ้า หลุดไปในปีนี้ปีต่อไปอยากมาใหม่ก็มาได้ เราไม่จำกัด ไม่จำกัดอายุไม่จำกัดเวลาไม่จำกัด ช่วงเรียนสนใจช่วงไหนมาช่วงไหนมาได้หมด นะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ ไป เรื่องของยาก็เหมือนกันกินแล้วไก่ถือหวานถือยาให้ช่วงให้เช้าด้วยพี่น้อง